แม่แม่
ตรงไหน
เราปิกนิกกันดีกว่า
เข้าในผักนั่นแหละ
เดี๋ยวจะลงนะ
อะไรอ่ะ
นี่พาไปไหนอะคงไม่พูด
บอกไปแล้ว
ตอนหนู
คนบอกทานตะวันตรงไหนนะ
ฮะ นู่น
แล้วไป
ตลกว่าไปยืนหน้าบ้านเราอะ
อ๋อที่เราไปวันนั้นน่ะนะใช่ไหม
วายแล้วคุณแม่ นี่คือบรรยากาศเวอร์ เลิศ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 พระอาทิตย์สวยเวอร์ มามามาคุณแม่ เริ่มเริ่มเริ่มบรรยากาศเลิศเวอร์ถ่ายแบบนิดนึงนะจ๊ะ เลิศเกินบรรยากาศดีเวอร์แต่ไม่เซ็นเซอร์สีผมนะจ๊ะเลิศมีไหว มาคุณแม่ คือตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปกันเลย